One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงธุรกิจร้านกาแฟสด Pink Cafe นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ในฝันของข้าพเจ้าเองค่ะ ค่ะสำหรับ Business Summary นะคะ ร้านกาแฟสด Pink Cafe นะคะ มีแรงบันดาลใจมาจากชื่อของตัวเอง และการที่ชอบสะสมสิ่งของต่างๆ ที่เป็นสีชมพู เกิดความอยากที่จะให้ทุกคนได้เห็น จึงตัดสินใจเปิดร้านกาแฟสด Pink Cafe ให้เป็นร้านกาแฟสดสีชมพู ที่ทุกคนได้เข้ามาดื่มกาแฟและมีความสุขไปด้วยกัน ร้านกาแฟสด Pink Cafe นะคะ มีเมนูหลากหลายให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูกาแฟ ชา ตัวเลือกเมนูร้อน เย็น หรือเมนูปั่นนะคะ รวมไปถึงเมนูเบเกอรี่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเค้กส้ม เค้กบลูเบอรี่ เค้กสตรอเบอรี่ เค้กกาแฟ และเค้กใบเตย เป็นต้นค่ะ บริเวณเคาน์เตอร์ยังมีสินค้าสีชมพูให้ได้เลือกกันอย่างจุใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา ปากกา และพวงกุญแจในราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของโลโก้ของร้านนะคะ จะเป็นเด็กผู้หญิงที่เป็นตัวแทนเจ้าของธุรกิจนะคะ โดยใช้แอปพลิเคชัน PicsArt เป็นตัวช่วยในการออกแบบโลโก้ค่ะ ดาวน์โหลดได้ง่ายๆที่ App Store หรือ Play Store ค่ะ สำหรับ เอส ที พี นะคะ ในส่วนของ Segmentation นะคะ เราจะแบ่งส่วนทางการตลาดโดยใช้เกณฑ์ด้านภูมิศาสตร์ ประชากรศาสตร์ พฤติกรรมศาสตร์ และจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ หนึ่ง นะคะ เกณฑ์ด้านภูมิศาสตร์ค่ะ แบ่งโดยใช้กลุ่มที่อยู่อาศัยนะคะ กรุงเทพ ปริมณฑล แล้วก็ต่างจังหวัดค่ะ สอง นะคะ เกณฑ์ด้านประชากรศาสตร์ค่ะ แบ่งโดยใช้กลุ่มเพศ เพศชาย เพศหญิง อายุนะคะ ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปี สี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป รายได้นะคะ ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่ง บาท ถึง สองหมื่น บาท สองหมื่นหนึ่ง บาท ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท และ สองหมื่นห้าพันหนึ่ง บาทขึ้นไปค่ะ สาม นะคะ เกณฑ์ด้านพฤติกรรมนะคะ แบ่งโดยใช้กลุ่มโอกาสในการซื้อ ซึ่งจะแบ่งเป็นซื้อเป็นสม่ำเสมอ ซื้อเป็นบางครั้ง นานๆซื้อครั้ง แล้วก็กลุ่มของการมองหาผลประโยชน์นะคะ แบ่งออกเป็นพักผ่อนหย่อนใจ ใช้อินเทอร์เน็ตฟรี เสริมภาพลักษณ์ตัวเองให้ทันสมัย แล้วก็นัดพบปะสังสรรค์ค่ะ สี่ นะคะ เกณฑ์ด้านจิตวิทยานะคะ แบ่งโดยใช้กลุ่มชนชั้นทางสังคมนะคะ ชนชั้นสูง ชนชั้นกลาง ชนชั้นล่าง แล้วก็กลุ่มของรูปแบบการดำรงชีวิตนะคะ ชอบเข้าร้านกาแฟ หลงใหลการดื่มกาแฟ นั่งเพลินๆ หรือถ่ายรูปชิลๆค่ะ Targeting นะคะ กลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกคือ เพศชาย เพศหญิง ที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่ง บาทถึง สองหมื่น บาท อาศัยอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล ที่มีพฤติกรรมการซื้อสม่ำเสมอ ต้องการพักผ่อนหย่อนใจ นัดพบปะสังสรรค์ และเสริมภาพลักษณ์ตัวเองให้ทันสมัย กลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่เป็นคนชั้นกลางที่มีไลฟ์สไตล์หลงใหล การดื่มกาแฟ ชอบเข้าร้านกาแฟและนั่งเพลินๆ หรือถ่ายรูปชิลๆค่ะ สำหรับ Positioning นะคะ ร้านกาแฟสด Pink Cafe นะคะ นั้นจะอยู่ในกลุ่มกาแฟราคาปานกลางในท้องตลาดที่มีการตกแต่งร้าน โดยชูเอกลักษณ์ของความเป็นสีชมพู ให้บรรยากาศสบาย ผ่อนคลาย เหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการสถานที่สำหรับพักผ่อน หรือมาสังสรรค์ เพื่อพบปะพูดคุย ถ่ายรูปชิลๆ และทำกิจกรรมส่วนตัวต่างๆ ค่ะ ความหมายของโลโก้นะคะ เริ่มจากเด็กผู้หญิง ซึ่งสื่อถึงเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิงอ่อนโยน และอ่อนน้อมถ่อมตน ที่ใครๆเห็นก็รักและเอ็นดูอยากเข้ามาใช้บริการค่ะ ส่วนสีชมพูเปรียบเสมือนความละเอียดอ่อน ความน่ารักสดใส บริสุทธิ์ และเปรียบเสมือนความรักที่ทางร้านมอบให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ สำหรับร้าน Pink Cafe นะคะ มีการออกแบบโลโก้ด้วยแอปพลิเคชัน PicsArt ซึ่งแอปพลิเคชัน PicsArt สามารถใช้สร้างโลโก้หรือสติกเกอร์ติดสินค้า หรือทำรูปไอคอนลงใน Facebook และสื่อโซเชียลต่างๆ เป็นแอปที่ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เมนูคำสั่งเป็นภาษาไทย เข้าไปศึกษาไม่กี่นาที ก็ทำโลโก้ของเป็นของตัวเองได้แล้วค่ะ สโลแกนของร้านคือ Pink Cafe สร้างรอยยิ้มอิ่มความหวานค่ะ สำหรับคุณสมบัติของแบรนด์นะคะ หนึ่ง สีของร้าน ซึ่งเป็นสีชมพู มีการตกแต่งร้านให้เป็นสีชมพูพาสเทล ที่เต็มไปด้วยเด็กผู้หญิงค่ะ สอง นะคะ การออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ มีการออกแบบแก้วของเครื่องดื่ม และปลอกแก้วกระดาษให้เป็นรูปโลโก้ของร้านค่ะ สาม นะคะ ดนตรี ซึ่งร้านกาแฟสด Pink Cafe จะสร้างบรรยากาศของร้าน โดยการเปิดเพลงอะคูสติก จังหวะเบาๆ สบายๆ เพื่อที่ลูกค้าจะรู้สึกผ่อนคลายค่ะ และสี่นะคะ กลิ่นของร้านค่ะ ร้านกาแฟย่อมมีกลิ่นของกาแฟค่ะ แค่ลูกค้าเปิดประตูเข้ามา ก็จะได้กลิ่นของกาแฟคั่วบดของทางร้านนะคะ ซึ่งกลิ่นของการบดกาแฟนี้จะช่วยกระตุ้นความรู้สึกของลูกค้าให้เลือกซื้อสินค้า และใช้เวลาอยู่ในร้านมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้นด้วยค่ะ หก นะคะ อัตลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ ซึ่งร้านกาแฟสด Pink Cafe นะคะ จะใช้สีชมพูพาสเทลเป็นตัวแทนค่ะ ซึ่งเป็นสีแห่งความอบอุ่น ผ่อนคลาย ดึงดูดความอ่อนหวาน ความเสน่หาที่นุ่มนวล ความอ่อนโยน และความรักแบบไม่มีเงื่อนไข ซึ่งเหมาะกับตราสัญลักษณ์ที่เป็นผู้หญิงสีชมพูค่ะ เจ็ด นะคะ Brand Essence ค่ะ ซึ่ง Brand Essence ของร้านกาแฟสด Pink Cafe นะคะ คือจุดนั่งชิล ถ่ายรูปชิคๆ ลงรูป ไอ จี เบาๆ สำหรับคนที่ชื่นชอบสีชมพู สไตล์นักเรียนวัย สิบห้า ขวบค่ะ การสื่อสารของแบรนด์นะคะ หนึ่ง การโฆษณาค่ะ ร้านกาแฟสด Pink Cafe นะคะ มีการโฆษณาออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Taboola Twitter ไอ จี AdSense YouTube และการซื้อแบนเนอร์บนเว็บไซต์ค่ะ และโฆษณาผ่านออฟไลน์นะคะ จะมีป้ายโฆษณาและโบรชัวร์ค่ะ สอง นะคะ การขายโดยบุคคลค่ะ ซึ่งการขายโดยบุคคลของร้านกาแฟสด Pink Cafe นะคะ จะใช้พนักงานภายในร้านติดต่อสื่อสารให้ข้อมูลกับลูกค้าที่เข้ามาในร้าน เพื่อแนะนำโปรโมชั่น และแนะนำเครื่องดื่มภายในร้านให้ลูกค้ารู้จัก และตรงกับความต้องการของลูกค้าได้อย่างใกล้ชิดค่ะ และเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเกิดความสนใจอยากซื้อสินค้ามากขึ้น ซึ่งลูกค้าสามารถได้รับข้อมูลที่ตรงกับความต้องการทันทีค่ะ สาม การตลาดโดยตรง การตลาดโดยตรงของร้านกาแฟสด Pink Cafe นะคะ จะมีการส่งคูปองส่วนลดและบัตรอวยพรในวาระสำคัญต่างๆ ให้กับลูกค้าผ่านทางอีเมล และผ่านทางไปรษณีย์ถึงหน้าประตูบ้านนะคะ และมีการติดต่อลูกค้าทางโทรศัพท์รายบุคคล เพื่อขายสินค้า เพื่อสร้างโอกาสในการขายหรือข้อเสนอใหม่ๆสำหรับลูกค้าที่มีอยู่ ซึ่งการตลาดโดยตรงเหล่านี้นะคะ จะช่วยทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าตัวเองพิเศษค่ะ สี่ การส่งเสริมการขาย ซึ่งร้านกาแฟสด Pink Cafe จะมีการส่งเสริมการขายเพื่อเพิ่มยอดขาย โดยการลดราคาเครื่องดื่ม แจกคูปอง โดยเน้นไปที่การชิงโชคเพื่อแจกของรางวัล แถมของพรีเมียม และเครื่องดื่มของทางร้าน เมื่อซื้อครบตามที่ร้านกำหนด ไม่ว่าจะเป็นซื้อครบ สิบ แก้ว รับฟรีกระเป๋าผ้าหนึ่งใบ หรือซื้อเครื่องดื่มเย็น สอง แก้ว แถมฟรีเครื่องดื่มร้อน หนึ่ง แก้ว และสิทธิ์แลกซื้อต่างๆภายในร้านค่ะ ห้า การประชาสัมพันธ์ หรือความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งร้านกาแฟสด Pink Cafe ทำการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ด้วยการทำรีวิวร้าน เพื่อทำให้คนรู้จักบนโลกออนไลน์ โดยการสัมภาษณ์เจ้าของกิจการ ทำทั้งในรูปแบบของวิดีโอคอนเทนต์ เพื่อให้เห็นถึงรูปร่างหน้าตาของร้าน ขั้นตอนการทำเครื่องดื่ม เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้เห็นภาพชัดเจน และมีความมั่นใจในธุรกิจมากยิ่งขึ้น และ Pink Cafe มีการสนับสนุนโครงการพัฒนาสังคมต่างๆ ที่ให้การช่วยเหลือชุมชนผู้ผลิตกาแฟ ชา และโกโก้ เช่น โครงการการปรับปรุงการเข้าถึงการศึกษา และการฝึกอบรมด้านเกษตร การปรับปรุงการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ ตลอดจนการเพิ่มระดับคุณภาพของสุขภาพโภชนาการ และแหล่งน้ำสะอาดค่ะ หก ซี อาร์ เอ็ม ร้านกาแฟสด Pink Cafe มัดใจลูกค้าโดยการทำความเข้าใจ และใส่ใจรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับลูกค้า เพื่อสร้างความประทับใจลูกค้าให้ได้มากที่สุด ก็คือมีการตกแต่งร้านให้อบอุ่น มีกลิ่นของกาแฟ มีเสียงที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย รวมถึงการใส่ใจรายละเอียดของลูกค้า จดจำชื่อและเมนูประจำของลูกค้าแต่ละคนได้ พร้อมทั้งเขียนชื่อลูกค้าลงบนแก้วกาแฟ แล้วนำเทคโนโลยี ซี อาร์ เอ็ม มาใช้ในการสร้างความภักดีให้เกิดขึ้นระหว่างลูกค้ากับแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นบัตรสมาชิก ระบบสะสมแต้ม ระบบ e-wallet หรือแอปพลิเคชันสำหรับสั่งกาแฟก่อนถึงหน้าร้านได้ ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าใช้บริการได้สะดวกขึ้น เข้าถึงโปรโมชั่นได้ง่ายขึ้น ประทับใจ Pink Cafe มากยิ่งขึ้น และมีการสร้างกิจกรรมต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำตามเทศกาล ไปจนถึงลดแลกแจกแถม ที่มีให้ลูกค้าได้ร่วมสนุก และเข้าถึง Pink Cafe อย่างต่อเนื่องค่ะ และสุดท้ายนะคะ สวอต ของ Pink Cafe ค่ะ จุดแข็ง หนึ่ง เมล็ดกาแฟซึ่งเป็นวัตถุดิบหลัก ได้มีการคัดสรรเป็นพิเศษ และผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน สอง เป็นร้านกาแฟที่สะดวกซื้อ และมีบริการ Delivery สาม เน้นให้บริการที่ประทับใจเป็นกันเอง สี่ มีองค์ความรู้ในด้านการบริหารจัดการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ขยายธุรกิจไปยังการขายผ่านอินเทอร์เน็ตได้ง่าย และสุดท้ายมีระบบการจัดการที่ดีโดยผู้จัดการมีความชำนาญค่ะ จุดอ่อนของธุรกิจนะคะ หนึ่ง ผู้ก่อตั้งยังไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ และยังขาดองค์ความรู้บางด้าน เช่น กฎหมายธุรกิจ สอง เป็นผู้ประกอบการใหม่ จึงไม่มีพื้นฐานลูกค้าเดิม ประกอบกับตราสินค้ายังไม่เป็นที่รู้จัก สาม เป็นธุรกิจที่สามารถลอกเลียนแบบได้ง่าย และสุดท้าย กรณีเครื่องมือมีการขัดข้อง ก็ทำให้เสียโอกาสในการขายได้ เนื่องจากไม่มีเครื่องกาแฟสำรองค่ะ สำหรับโอกาสของธุรกิจนะคะ หนึ่ง พฤติกรรมการดื่มกาแฟของผู้บริโภคมีทิศทางแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปที่จะดื่มกาแฟสดมากขึ้น สอง มีแหล่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพในประเทศ สาม กาแฟสดยังเป็นที่ต้องการสูงในแง่การดื่มก่อนทำงาน ก่อนขับรถในตอนเช้า สี่ มุ่งที่จะเป็นผู้นำด้านกาแฟสด เพื่อสร้างแบรนด์สินค้าเป็นที่รู้จักของกลุ่มลูกค้า เช่น ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ห้า จากแนวโน้มความต้องการของผู้บริโภค ต้องการมีส่วนร่วมในผลิตภัณฑ์ และมีความต้องการเฉพาะตัว สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ โดยที่ผู้บริโภคแต่ละคนสามารถเลือกรสชาติตามความต้องการได้ค่ะ และสุดท้ายอุปสรรคของธุรกิจนะคะ หนึ่ง กาแฟบรรจุกระป๋อง กาแฟสำเร็จรูปมีจำหน่ายอยู่ทั่วไป สอง กาแฟสดเป็นเครื่องดื่มเฉพาะกลุ่ม บริโภคเฉพาะเวลาและโอกาส สาม คุณสมบัติบางอย่างของกาแฟสามารถทดแทนด้วยเครื่องดื่มชนิดอื่นได้ และ สี่ ธุรกิจกาแฟมีคู่แข่งสูง ทั้งคู่แข่งขันเดิม และคู่แข่งขันใหม่ค่ะ